ขอพร ที่ต้องการจะมาบนบ้างครับ มีใครจะมาบนขอพรกับองค์ท้าวเวสบ้าง มาใครที่จะขอพรแล้วก็จะมาบน ทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องการสอบต่างๆนะครับให้มาตรงนี้ ให้จับที่กระบองท่านนะครับแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดเราจะมีความเชื่อว่าตรงที่กระบองท่านนี่แหละท่านมีพลังอานุภาพเยอะที่มนุษย์สามารถที่จะไปจับต้องได้เนื่องเป็นจุดแห่งพลังเวลาที่ท่านผลักมืออยู่พลังต่างๆของท่านจะอยู่ที่นี้นะครับให้กล่าวชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดแล้วก็สิ่งที่บนบานอาจารย์จะบอกว่า บนบานคือการสำเร็จและมาแก้บนนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆยังไงก็ถ้าสำเร็จแล้วให้รีบมาแก้บนเพราะว่าเราจะจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะว่าทุกคนหลายคนมีหลายคนที่มาเล่าให้อาจารย์ฟังบอกว่าอาจารย์บนแล้วไม่มีเวลามาเพราะว่าไปบนอยู่ที่ที่ไกลนะครับอ่ะให้ตั้งจิตอธิษฐานถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นสมความปรารถนาก็ให้รีบมาบนบานนะครับให้รีบมาแก้บน เดี๋ยวจะแจกน้ำมนต์นะครับเอาไปที่บ้านคนละขวดอันนี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เราใช้ในการประกอบพิธี หัวหมูให้เจ้าภาพกลับคืนไปด้วยนะอย่างน้อยเอาไปหนึ่งหัวแล้วก็ผลไม้หนึ่งถาดเอาไปกิน จะได้เป็นสิริมงคล ทุกท่านมารับน้ำมนต์นะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เอาไปกินไปเป็นน้ำทิพย์ไปเป็นยาทิพย์นะครับ ไอไปปะพรมบ้านได้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ท้าวเวสสุวรรณท่านรับรู้ ขอให้พี่สำเร็จทุกอย่างนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับอาจารย์เป็นแค่แค่เป็นผู้ผู้นำในการมาทำพิธีนะครับขอให้พรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณดลบันดาลให้ทุกๆท่านร่ำรวยสำเร็จหยิบเอาได้เลยครับหยิบเอาเลย หยิบได้เลย ขนมหยิบกันไปคนละชิ้นสองชิ้นพี่กันไปหยิบ ปาซาน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับเดี๋ยวอาจารย์ปิดไลฟ์ก่อน